คุ้นคุ้นเคยนะ โชว์นานๆโชว์ที
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะครับว่ายอดเพิ่มขึ้นตั้งหกร้อยมีเรื่องพิเศษก็คือเราจะแจก give away give away คือของที่เราจะจัดให้วันนี้คืออะไรคุณโป
ผมชอบที่คุณแบบพูดอังกฤษแล้วแปลไทย
อ่าแบบเยอะที่สุดเนาะของ
อ๋อใช่ใช่ใช่เอ่
ห้ารางวัล
อ จริงๆยังมีเวลานะยังมีเวลาให้ไปช็อปกันจนถึงพรุ่งนี้แล้วเอ่อที่สำ ก็ ถือว่า ถือว่าถือว่าหยวนหยวนแล้วกันถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสีผิดโอเคอะ
คุณคุณว่าอันนี้คือไอ้ที่ปัดคิ้วใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อันนี้คือที่ทาจมูก
โอ้ยโทษนะที่เวลาแบบแบบจมูกมันมีขี้มูกก็ยัดเข้าไปแล้วคว้านมา
เอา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 หลับตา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 
ครับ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 
เฮ้ย นี
มีความเสี่ยงสูง
่
มีความเสี่ยงสูง แต่เธอ
เขาว่า อันนี้อ่ะ
เฮ้ยก็หล่อดีแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดีแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคเธอทำปากปกติ ทำปากปกติไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปิดปากปิดปากปิดปาก
ทำไมอย่างนี้จริงเหรอ
เออให้มันซึม เห็นปะเมื่อกี้ original กับตอนนี้ไม่ต่างกันมาก
เดี๋ยว
อีกครึ่งวิไอ้ครึ่งนาที สามสิบวิ
นะ เฮ้ยไม่แย่ เฮ้ยน่ารักอยู่น่ารักอยู่
พี่มาให้แฟนคลับ capture หน่อย ใช้ได้ไหมการแต่งหน้าของอโป
เฮ้ยไม่แย่ แต่มันนี้มากกว่านี้นะ
A few moments later.
จะใช้เฉดเดียวกับ
ไม่ สีมันเหมือนลูกท้อไง
ที่ จะใช้เฉดเดียวกับที่โป
มันเหมือนลูกท้อ
ทาให้พี่ใหม่
มา
เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอดูอีกข้างก่อน
เอาสี
เฮ้ย
ได้ โอ้โห
เดี๋ยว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 ไอ้ที่มันมีอยู่มันมันน่าจะหลุดไปแล้ว
แต่ตามพี่ไมค์เลยนะ
อ่า
เฮ้ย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 เธอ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 เขาว่าข้างนั้นหน้าได้แล้วอะ มันแต่งข้างเดียววะ จะให้ดูงี้เหรอ
ตรุษจีนไงตีตรุษจีน
เหมือนแบบ
เฮ้ยยังยังขออีกนิดนึง
เขาจับแปลงกันงั้นจริงเหรอ
แดงมาก
จริงเหรอเออว่ะ
อันนี้
คือร่วงแต่สีเนี้ยยันสีเนี้ยสีเนี้ยยันสีเนี้ย
นี่อย่างนี้เลยรูดอย่างนี้เลยนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย ทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมข้างนั้นกับข้างนี้มันใช้คนละสีวะ โอ้ยแล้วทาแล้วทาคนละตำแหน่งด้วย เมื่อกี้ทาโหนกแก้ม
นี่มันว่า
อันนี้ อันนี้คือทาโหนกแก้ม
นี่มันระบายสี
และลามมาที่เกือบกรามอ่ะ
เฮ้ยมันก็หนุกดีอยู่นะเอาดีจริง
สีนี้ ดู
เอาปากมา
เปิดมาไม่เลือกเลย
อันนี้คือต้องใช้อะไรมาซับอีกไหมครับ
อ่ะ ใช่เหรอ
พูดแก่ไง
ค่อยไปค่อยไปค่อยไปเก็บเอา เอ้ยเคยเห็นเด็กๆแม่จะแบบปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมอ่านี่แผ่นใหม่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
สามสอง
เออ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 
หมดเวลา
เออเออเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะขอกลับไปแต่งหน้าพี่ใหม่ก่อนไปบ้าง
หน้าอย่างแดง
หมดเวลาอ่ะพี่โป
เออ
เธอเขาเธอ
เขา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 ต้องถ่ายรูปอีกนะเธอ
ต้อง
กลางเขาเล็กขนาดทำสองทีแล้วเสร็จจริงเหรอ
เสร็จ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 นี่นี่นี่หันมาหันมาอ่ะอ่ะเดี๋ยวจมูกเธอไม่พุ่ง
เดี๋ยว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 
ได้ได้ได้นี่นี่นี่เดี๋ยวจมูกเธอไม่พุ่ง
มาต่อไป mission ที่สอง
เอาเอายัดจมูกเอ้ยเอาคำไว้คำคำคำ
จะทำไง
เออนั่นแหละครับ
เดี๋ยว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 
เอาปากกระเป๋ายิงชุบ
ปากกระเป๋ายิงจุ๊บ
นี่เห็นไหมแพ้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 
อ่ะพี่โปเริ่มก่อนพี่โปต้อง
คืออะไร
กัดป๊อกกี้ของพี่มายภายในสิบวินาทีให้หมด
โอเคโอเคโอเคเอาอย่างอืม เฮ้ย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  อย่าอย่าไปแก้ฟันเลย
อืม
ห้าสี่สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
มันหัก อ่ะเอา
มันหักอ่ะ ไม่ได้ทำโทษต้องเอาสองอัน
เอา เฮ้ย
สองอันสิบวินาทีเร็ว
เฮ้ยจะถอนทำไม
ห้า
เฮ้ย
สี่ เร็ว เร็วเร็ว
เออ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 
สามสอง หนึ่ง อืม
เดี๋ยว
เป็นไง mission นี้ทุกคนว่าไงผ่านไหม
นี่ แปรงฟันมาแล้ว
ยังไม่หมดเวลาเลยอ่ะ
เหลือแค่นี้ผมชนะแล้ว ยังไง เนี่ย
ถูน
เดี๋ยวพอพอพอ พอกับหูก่อนพอกับหูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นพี่
โอเคโอเค
แต่เป็นหนู
โอเคโอเคโอเคได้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  พี่อ่ะ ทุ้มอยู่ในใจหนู เอาไม่เข้าใจเหรอทุ้มอยู่ในใจมันแปลว่าแบบอยู่แบบทุกๆจังหวะหัวใจเต้นน่ะมันคือมันอยู่เนี่ยเฮ้ยแล้ว
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
พี่นาเขินวะ
เข้าใจเข้าใจ
อะไรวะ เราต้องเขิน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ น้องเป็นเบสเหรอคะ
อะไรนะ
น้องเป็นกองน้องเป็นอะไรคะ
คืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
งงทั้งคู่ไม่มีอะไรครับข้ามข้ามทุ้มไงทุ้มไงเสียง
อ๋อถูก
คืนนี้ เอาไปเอาไปเอาไป คืนนี้ทำไม
เพื่อนพี่ได้ไหมหนู
อ๋อนี่คือการบอกรักใช่ไหมอ๋อโอเค มาอ่ะ
ช่วงนี้ผมดูแบ็คพิงค์นี่เขามีนี่นี่
อ่ะตัดพี่ไม้
ตอนนั้นเข้าตาวะ
ที่ยังไงดีวะอ่ามามาเดี๋ยวมันเอออนันดาเอเวอริงแฮม
โอเค นี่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 
แกล้งทุกคน
นี่ทำไปดิ
ทุก
มีหนวดอะเหมือนกับแบบ
อืมเข้าใจเหมือน
ไอเนี่ยเหมือนอะไรนะ ไอที่เขาเล่นละครใบ้อะ
ชาลีแชปลิน
เออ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 
อย่างนี้เหรอ
อ่ะต่อไปพี่ไม้ ติดยังติดยัง
นี่
น้าเขาออกกี่โมง
มา
อยู่เดียว
โบ มิต้าเขาอยากเล่นเกมด้วยผมก็เลย มาติดอันนี้
โอเคครบยังครบยัง
ยัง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 เขาจะแกะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะประกาศผู้โชคดีแล้ว
อ๋อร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 อโอเค อืม
เออโอเค
อืม
ทำไม เพราะว่าหนวดกำลังขึ้นปิดหนวดไปก่อน
ครบยังครบยัง
ติดไม่ครบห้าชิ้นเลย
อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเรา
เออ
อ่ะ
เออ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 แปะอย่างนี้ เฮ้ยเอาที่หูแปะนี่เลย
สนุก
หนึ่งสองสาม
ไว้ใส่
เฮ้ยสองนิ้ว
โอเคมาหนึ่งสอง
ถ่ายเอง sorry โอเค
เออเยอะเยอะ
นี่นี่นี่เอออย่างนี้
เออ
ได้เชื่อผม
เด็กเด็กๆนี่เพื่อนเล่นไหม
ได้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 
โอเคหนึ่งสอง